คำเตือน รายการนี้เป็นรายการรีวิวสินค้าและอธิบายเครื่องมือช่างของแบรนด์ Milwaukee โดยเฉพาะ โดยรูปแบบสไตล์ของฉบับร้านมิลนนท์อาจมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรืออธิบายเครื่องมือบางตัวไม่ละเอียด ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการมิลนนท์ The Detail หายกันไปนานเลยนะครับผมต้องกราบขออภัยทีครับผมติดเรื่องย้ายร้านนะครับผมมิลนนท์ย้ายร้านมาสถานที่ใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิมแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับผมในโหมด Lighting นั่นเองอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับทุกท่านแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างหรือคนทั่วไปนะครับผมสามารถใช้ได้อย่างง่ายดายเลยแล้วก็พกไว้ติดรถติดบ้านติดตัวได้หมดเลยครับเพราะตัวนี้ขนาดเล็กมากๆแต่ให้ความสว่างที่สูงเกินคำบรรยายอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะตัวอะไรนั่นก็คือตัวนี้ครับผม แอล สี่ เอฟ เอฟ แอล สองศูนย์หนึ่ง นะครับผมอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก็มีขนาดที่ ไม่ใหญ่ครับผมไม่ใหญ่เลย กล่องเขาอาจจะใหญ่นะครับผมแพ็กเกจเขาอาจจะใหญ่เนื่องจากในแพ็กเกจเนี่ยเขาก็จะมีตัวพระเอกของเราอ่าตัวไฟแล้วก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับผมอ่าเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะแล้วก็จะมีถ่านมาให้หนึ่งก้อนนะครับผมถ่าน Milwaukee มาให้หนึ่งก้อนอ่าเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่าครับปุ๊บอ่ามาแล้วนะครับผมขนาดกระทัดรัดมากครับฝ่ามือเห็นไหมครับ ฝ่ามือเดียว จับได้ขนาดฝ่ามือ สวยงามเลยนะครับผมมาตามสไตล์ Milwaukee เห็นน้องตัวแค่นี้นะครับผมแต่ความสว่างน้องอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบลูเมนกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าสว่างมากๆเลยนะครับ อีกทั้ง เห็นตรงด้ามนี้ไหมครับอ่าตรงด้ามนี้ครับอ่าเป็นเป็นแม่เหล็กรอบด้านเลยนะครับผมส่วนวิธีการใช้งานนะครับผม เห็นตรงนี้ไหมครับเราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมอ่าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมามันจะเป็นฝาครอบใส่ถ่าน ว้าว แล้วเราก็เอา ถ่านจากในแพ็กเกจจิ้งของมันนะครับมาใส่สังเกตตรงร่องนะครับผมอ่าน้องจะมีร่องนะครับ อย่าอย่าฝืนใส่ผิดร่องนะครับผมเดี๋ยวถอดยากนะ ดูร่องดีๆนะครับผมไม่ใช่แบบเฮ้ยถ่านมาไม่ได้มองกดยัดปุ๊บค้างเรียบร้อย ตรงนี้จะมีร่องนะครับผมอ่าแล้วเราก็ดูที่ร่อง ข้างในเครื่องของมันนะครับผมเราก็วางให้มันตรงตำแหน่งครับ ปึ๊บอ่า โอ้โห วางเสร็จแล้วนะครับเราก็ หมุนเก็บล็อกเรียบร้อย ก็ไม่ต้องถอดครับผมใส่ไว้ตลอดเพราะว่าด้านหลังนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะครับผมอ่าเราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเราชาร์จ ยู เอส บี ไป เรื่อยๆเลยจนถ่านมันเสื่อมเราค่อยซื้อถ่านมาใส่ใหม่ เรามาดูความสว่างกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห
อูตาแตก
สว่างใช้ได้ครับ อันนี้โหมดแรกนะเดี๋ยวผมไปอีกโหมด อ่าโหมดนี้ก็จะสว่างน้อยลงมาหน่อย ก็ถือว่า โหถือว่าใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็สว่างน้อยที่สุดอ่ามีสามโหมดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดอีกทีก็ปิด เปิดครั้งแรกนะจะเป็นความสว่างที่ห้าร้อยห้าสิบลูเมนหรือว่าแม็กซิมัมของมันนั่นเอง สว่างมากๆเลยครับผมสว่างมากๆซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เอกลักษณ์จุดเด่นของมันเลยเป็นพระเอกเลยก็คือเอาไว้ติด ฝากระโปรงท้ายรถนะครับผมอ่าเวลาเรา หาของหรือว่าเราจะ ซ่อม รถซ่อมเครื่องอะไรพวกนี้ครับเราติดยึดกับเหล็กอ่าเพราะตรงนี้มันเป็นแม่เหล็ก ติดฝากระโปรงท้ายรถหรือว่าติดตรงไหนก็ได้โบ๊ะเปิดไฟ มันไง อยู่เลยครับจบเลย ไม่ต้องมาอมไฟฉายหรือว่าถือไฟฉายซ่อมไม่สะดวกอ่า เป็นไงกันบ้างครับเราไปดูการใช้งานจริงกันแล้วนะครับผมอ่าผมเชื่อว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์พี่ๆหลายคนแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างหรือบุคคลทั่วไปนะครับผมซื้อติดบ้านติดรถติดที่ทำงานไว้ติดตัวไว้ รับรองว่า เวลาแสงไม่พอเนี่ยตัวนี้จบเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจสินค้าชิ้นนี้หรือว่าสอบถามสินค้าอื่นๆนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย มีแอดมินคอยตอบเพจอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม สำหรับวันนี้รายการ มิลนนท์ The Detail ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ